อยากรู้กันไหมคะว่าทำไมพี่สาวเกาหลีเขาเนี่ยถึงหุ่นสวยและผิวใสกันนี้ลี่มาป้ายยาไอเทมเด็ดที่ลองทานตามพี่สาวเกาหลีดู
วัน นี่เลย Balporo Bbae Plus
วิตามินเม็ดฟูปรับระดับเผาผลาญไขมันตัวดัง
จากประเทศเกาหลีใต้
ตัวนี้เขาเป็นตัวช่วยเรื่องลดน้ำหนักยังช่วยเรื่องบล็อกไขมันยังช่วยเร่งเผาผลาญไขมันได้อีกด้วยอายังไม่หมดนะอีกทั้งยังช่วยเรื่องระบบขับถ่ายให้ดีขึ้นอีกด้วย
แถม และยัง อา อีก
เห็นประโยชน์เยอะขนาดนี้บอกเลยว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ เพราะเขายังช่วยบำรุงผิวให้กระจ่างใสอีกด้วยสารสกัดจากส้มแขกยังอุดมไปด้วยวิตามิน
มี และ
บี สาม และ บี ห้าบอกเลยว่านอกจากจะช่วยเรื่องหุ่นสวยแล้วยังช่วยเรื่องผิวสวยอีกด้วย
บอก โอ้โห มันจะเลิศเกินไปไหม
หลังจากที่ลี่ได้ลองทานแล้วรู้สึกได้เลยว่าพุงยุบระบบขับถ่ายก็ยังดีขึ้นอีกด้วย
รับ
แถมยังรู้สึกว่าผิวนุ่มลื่นขึ้นและกระจ่างใสขึ้นอีกด้วยนะ ที่สำคัญเลยคือวิธีการทานง่ายมากๆแค่ละลายเม็ดฟูในน้ำในปริมาณ
เพียง
หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรและดื่มหลังอาหาร
และ
สามสิบ นาทีบอกเลยว่าดื่มง่ายสะดวกมากโจทย์คนที่ไม่ชอบทานแบบเม็ดแนะนำเลยสำหรับใครที่อ้วนง่ายและมีไขมันส่วนเกิน
บอก ตอบ แนะ หนึ่งหลอดมี สามสิบ เม็ดทานได้เป็นเดือนบอกเลยว่าคุ้มมาก
ราคาเพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นสำคัญเลยคือตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะซื้อมากก็ยิ่งประหยัดมากขึ้นซื้อหนึ่งกล่องขึ้นไปก็จัดส่งฟรีแล้วนะ
ที่ ยิ่ง ซื้อ ใครอยาก
หุ่นสวยผิวใสต้องลองเลย